สบายดีท่านผู้ชมทั้งหลายเนาะ ในคลิปนี้ก็จะมาสอนพวกเจ้าปลดล็อกโทรศัพท์มือถือเนาะ โทรศัพท์เจ้าติดล็อกหน้าจอ ติดล็อก Google ติดล็อก Gmail คลิปนี้ก็จะมาสอนพวกเจ้าปลดล็อกเนาะ รุ่นที่ข้อยมาสอนนี่เป็น Samsung เนาะ Samsung มันปลดได้ทุกรุ่น รุ่นอื่นๆก็ปลดได้คือกันเนาะ แต่รุ่นข้อยมาสอนเป็น Samsung ข้อยยังบ่เคยสอนพวกเจ้าเนาะ ข้อยเคยสอนลงแต่ใน YouTube แต่เดี๋ยวนี้ข้อยจะมาสอนลง Facebook เผื่อไผที่เป็นสมาชิกเพจเฮาเนาะ เจอปัญหาแต่เจ้ายังแก้บ่เป็นเนาะ เจ้ามาเบิ่งคลิปข้อย แต่รุ่นข้อยที่มาสอนนี่มันเป็น J2 หรือว่า J5 เนาะ ปลดแบบนี้ แต่ถ้าว่าเจ้าเจอแล้ว รุ่นของเจ้ามันเป็นรุ่นอื่น มันอาจจะเฮ็ดบ่คือกัน มันอาจแตกต่างหน่อยหนึ่ง ถ้าว่าเจ้าแก้บ่ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มา หรือว่าแอดมาที่เพจได้เนาะ ถ้าว่าข้อยว่างข้อยสะดวก ข้อยก็จะให้คำตอบหรือว่าช่วยเจ้าแก้ปัญหาเนาะ แต่ก่อนอื่นหมด ถ้าว่าไผที่เบิ่งคลิปนี้เนาะ ถ้าว่าเจ้ายังบ่ทันได้เป็นสมาชิกเพจ เจ้าอย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะได้ติดตามผลงานอื่นๆของข้อยในอนาคตเนาะ เนาะ เอามาเบิ่งกันเลยวิธีการง่ายๆเนาะ หลังจากจะเปิดมา มันจะมาในหน้านี้เนาะ ปกติของมัน คลิกถัดไป เลือกภาษาของเจ้าก็ได้เนาะ บ่เลือกก็ได้ แล้วก็มาในนี้เชื่อม Wi-Fi ก่อนเนาะ ถ้าว่าเจ้าบ่เชื่อม Wi-Fi มันจะบ่ผ่าน ถ้าว่าเจ้าบ่มี Wi-Fi เนาะ เจ้าก็เอาซิมที่มันมีสัญญาณเน็ตเนาะ ที่มันมี Data เน็ตมาใส่เข้าไป แต่ของข้อยบ่มีเนาะ ข้อยจะเชื่อม Wi-Fi เอา ใส่รหัส Wi-Fi หรือว่าจะเชื่อมเน็ตแล้วก็คลิกถัดไป มันเชื่อมสำเร็จแล้วก็คลิกถัดไปเบิ่งเนาะ มันจะติดล็อก บางคนมามันก็ติดอยู่ในหน้านี้เนาะ มันจะกดไปบ่ได้คือกัน บางคนก็ติดอยู่หน้าใดก็อย่าเนาะ ถ้าว่าเจ้าติดล็อก ถ้าว่ารุ่นของเจ้าที่มันมีปุ่มโฮมเนาะ อย่างเช่นเป็น J5 ลงมาเนาะ มันจะมีปุ่มโฮมในนี้ ให้เฮากดสามครั้งไวๆเนาะ ติด กดสามครั้งไวๆในปุ่มโฮมนี่เนาะ ถ้าว่ามันบ่เพนะ ปุ่มโฮมเจ้าบ่เพเนาะ ถ้าว่ามันบ่เสียบ่เพ มันยังใช้ได้ ก็จะลองให้เบิ่งเนาะ เฮาจะเข้า TalkBack เพื่อเข้า Google เนาะ หลังจากจะเชื่อมอินเทอร์เน็ตแล้ว เบิ่งเด้อ กดสามครั้ง เด้ มันจะบอกว่า TalkBack Turn on หรือว่า TalkBack เปิดใช้งานเนาะ รอถ้า รอถ้า มันเด้งขึ้นมาแบบนี้เนาะ ให้เจ้าใช้มือเจ้าวาดตัว L ขีดแต่เทิงลงมาแล้วก็วาดตัวนี้ มันชื่อ เด้ มันจะขึ้นมาแบบนี้เนาะ ให้เจ้ามาคลิกคำว่าการตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความเนาะ เห็นบ่ การตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความเนาะ อันนี้ก็เอาเป็นภาษาไทย เพราะว่าถ้าว่าไผอยากเบิ่งคลิปอื่นๆที่ว่าบ่เข้าใจไปเบิ่งคลิปในช่อง YouTube ก็ได้เนาะ เฮาเคยสอนไว้หลายๆคลิป คลิกแตะให้มันเป็นขอบสีฟ้าขึ้นมาในนี้แหละเนาะ แล้วก็ดับเบิลคลิกไวๆเนาะ สองครั้ง มันจะขึ้นมาแบบนี้เนาะ มันจะเด้งขึ้นมาในนี้ แล้วก็อันนี้บอกนะ รุ่นนี้มันเป็น J2 นะ ถ้าว่ารุ่นอื่นๆที่เจ้าเฮ็ดแล้วมันบ่ผ่านเนาะ เจ้าอาจจะเฮ็ดแบบนี้บ่ผ่าน แต่มันมีแต่ละรุ่นหั้นมันมีวิธีการเข้าบ่คือกันเนาะ แต่ว่ามันปลดได้ทุกรุ่น มันมาในหน้านี้เนาะ สำหรับ J2 ให้เจ้ามาคลิกแถบเทิง เห็นบ่ ลูกศรกลับหั้น คลิกเข้าบาดหนึ่ง ให้มันเป็นขอบสีฟ้าขึ้นมาก่อนเนาะ สีเขียวเนาะ แม่นสีฟ้า แล้วก็ดับเบิลคลิกอีก มันออกสองครั้ง อยู่ในนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะกลับมาในหน้านี้เนาะ กลับมาในหน้านี้จะปิด TalkBack จะกด 3 ครั้งในนี่อีกเนาะ ที่เฮาบอกว่าตอนเฮาเปิดหั่น คลิก 3 ครั้งไวๆเนาะ เด้ มันบอกว่าปิดใช้งาน TalkBack แล้ว เฮาก็กดกลับบัดนี้ กดกลับอยู่เทิงเนาะ กดกลับอีกบัดหนึ่ง เด้ มันจะกลับ มันจะพาเจ้ามาในหน้าเมนูนี่ เจ้าเลื่อน เลื่อนลงมาหาคำว่าคู่มือการใช้งานเนาะ มันอยู่แท็บที่ 2 จากลุ่มเนาะ คลิกเข้าไป เดี๋ยวมันจะเด้งมาในนี่ มันถามเฮาว่าอัปเดตบ่ หรือว่าเตือนภายหลัง หรือว่ายกเลิก จะคลิกเตือนภายหลัง หรือว่ายกเลิกก็ได้ สองอันนี้เนาะ หรือว่ายกเลิกไปเลย นี่คือมาในหน้านี้เนาะ ในนี่เฮาบอกว่าเชื่อมอินเทอร์เน็ต เจ้าเบิ่งว่ามือถือเจ้าใช้เน็ตได้บ่ ถ้าว่าเจ้าเข้าในหน้านี้แล้ว มันไปต่อบ่ได้ แสดงว่ามือถือเจ้าบ่มีเน็ต เจ้าเชื่อมไวฟายก่อน แล้วเจ้ากลับมาเฮ็ดใหม่เนาะ มาในนี่เนาะ คลิกเข้าในตัวเทิงนี่เนาะ เด้ คลิกใส่ใน Google หรือว่าไผบ่มี Google ตัวนี้ขึ้นมาก็พิมพ์ใส่ว่า google.com แบบนี้ก็ได้เนาะ มันก็จะกลับมาในหน้า Google นี่เนาะ หลังจากมาในหน้านี้จะพิมพ์เว็บเนาะ ชื่อเว็บก็จะบอก พิมพ์มา adrom.com/bypass เนาะ เอาแบบตัวที่ 2 นี่เนาะ คลิกขึ้นมา นี่นะ ตัวนี้นะ เด้ เด้ ไปที่ แล้วก็มันจะเด้งมาในหน้านี้ จะมาเลือกว่า bypass Google Account 2020 เนาะ มันเปลี่ยนตามแต่ละปีเนาะในนี่ ถ้าว่าเจ้าเบิ่งในปี 2021 มันก็อาจจะขึ้นมา 2021 เนาะ เดี๋ยวว่าคนมาเบิ่งทีหลัง มาเบิ่ง 2021 ไปหา 2020 บ่เห็น หลังจากมากับนั้น มาในหน้านี้รอท่า มันใส่เข้าเน็ตเข้าไปก่อน ถ้าว่ามันบ่เข้า มันโดนกดกลับมาก่อนเนาะ เข้าใหม่เนาะ มาในนี้เนาะ คลิกเข้าไปใหม่เนาะ จะเข้ามาในหน้านี้เนาะ สังเกตคักเนาะ ถ้าว่าจะเป็น Android อัน J2 J5 เนาะ ให้เจ้ามาดาวน์โหลดคำว่าอัน Android 8 9 อยู่ลุ่มนี่ เป็นหยังว่า J2 J5 เนี่ย ปกติมันเป็น Android 7 Android 8 Android 7 Android 6 แต่เฮามาดาวน์โหลดตัวนี้ เพราะว่าสองอันอยู่เทิงนี่มันปิดแล้วเนาะ ให้มาดาวน์โหลดว่า 8 9 Android 8 9 คลิกเข้าไป ถ้ามันมาเตือนโฆษณาแบบนี้เนาะ ถ้าว่าไผปิดบ่เป็น ปิดบ่ได้ กดกลับมาก่อนเนาะ กดเข้าไปใหม่เนาะ หรือว่ากดกลับไปที่หน้านั้นแล้วกดเข้ามาใหม่ เพราะว่ามันเตือนโฆษณาเด้ มันจะมีคำว่าดาวน์โหลด กำลังดาวน์โหลด รอท่าเนาะ แล้วก็เลื่อนลงมาลุ่มนี้อีก หลังจากจะโหลดอัน 8 9 แล้วมาโหลดตัว FRP นี่เนาะ บายพาสนี่ เด้ จะมีคำว่าดาวน์โหลด รอท่าเนาะ หลังจากจะโหลดหมดสองแล้วเนาะ ถ้าว่าปกติมันดาวน์โหลดสำเร็จ มันจะขึ้นมาให้เฮาเปิดอยู่ในลุ่มนี้เนาะ ถ้าว่าไผที่มันบ่เด้งขึ้นมาให้เปิดในนี้เนาะ ให้เจ้าเลื่อนหน้าจอจะขึ้นมาแล้วก็เลื่อนลงมาอีก เดี๋ยวมันจะโชว์ตัวนี้ขึ้นมาเนาะ จะมีคำว่าบุ๊กมาร์กเนาะ เห็นบ่ คลิกเข้าไปที่บุ้งมาดเนาะ เลือกมาที่ประวัติ เลือกมาที่ดาวน์โหลดประวัตินี่เนาะ แล้วมันจะมีไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมากี่นี่เนาะ นี่เนาะ ให้เจ้ามาคลิกใส่คำว่า Android 9 Android 8 9 นี่ก่อนเนาะ ติดตั้งก่อน คลิกตั้งค่า อนุญาตสิทธิ์มัน แล้วก็คลิกแหล่งไม่รู้จักเนาะ ติดตั้ง หลังจากมันติดตั้งสำเร็จแล้วคลิกเสร็จสิ้น หรือว่าคลิกกลับออกมาก็ได้เนาะ แล้วก็มาที่ตัวที่สองนี่ ตัวเทิงนี่เนาะ อันนี้เฮาคลิกผิด ตัวนี้บ่ต้องสนใจเนาะ คลิกตัวที่สอง ตัวนี้ FRP bypass นี่เนาะ คลิกติดตั้ง คือเก่าแหละ เปิดคือเก่า ตัวนี้ติดตั้งสำเร็จนี่เปิดเลยเนาะ มันให้เปิด เปิดเลย แต่มันให้เปิด คลิกเปิด มันเปิดมาในนี่ มันจะมีหน้าตาประมาณนี้แหละ เจ้าสังเกตสามปุ่ม สามขีดอยู่เทิงนี่ คลิกเข้าไป เลือกลงชื่อเข้าใช้ผ่านเบราว์เซอร์ ถ้าว่าเบราว์เซอร์ sign in เนาะ ถ้าว่าเป็นภาษาอังกฤษ คลิกโอเคเนาะ คลิกตัวนี้ คลิกโอเค หลังจากเจ้าคลิกโอเค มันจะพาเจ้ากลับมาหน้านี้เนาะ ให้เจ้ามาพิมพ์ชื่ออีเมลเจ้าในนี่ อีเมลนี่คืออีเมลหยัง คืออีเมลที่เจ้าจะใช้เฮ็ดนี่เฮ็ดนั่น หรือว่าลงชื่อเข้าใช้ใน Google Play Store หรือว่าในเครื่องอื่นๆ อีเมลนั้นมันต้องเป็นอีเมลที่เจ้าเป็นของเจ้าเอง ที่เจ้าฮู้จักรหัสผ่านมันพร้อมเนาะ ถ้าเจ้าบ่ฮู้จักรหัสผ่านเจ้าก็ใช้บ่ได้ ข้าพเจ้าจะใส่เบิ่งเนาะ แล้วก็คลิกถัดไป มันก็จะเด้งมาถามรหัสของตัวนั้นเนาะ ฉะนั้นเราต้องบอกว่าให้เป็นอีเมลเจ้าเอง ถ้าว่าเจ้าบ่มีอีหลี เจ้าจั่งคอมเมนต์มา หรือว่าแอดมาเนาะ ขออีเมล เราจะให้ใส่อีเมลให้มันผ่านเนาะ คลิกแล้วนะ ก็หลังจากใส่รหัสผ่านสำเร็จแล้วเนาะ คลิกถัดไป ถัดไปเนาะ ถ้าว่ามันผ่านมันจะกลับไปที่หน้าไฟกี้นี่ แล้วแสดงว่ามันผ่าน รอท่าเด้ ถ้ามันกลับมาหน้านี้แสดงว่าผ่านเนาะ ให้เจ้าปิดเปิดเครื่องใหม่ได้เลย คลิกปุ่มเปิดเครื่อง รีสตาร์ทใหม่เนาะ เพื่อเจ้าจะได้เริ่มใหม่ รอท่าบาดนี้ เนื่องจากมันเปิดมา มันจะกลับมาในหน้านี้คือเก่า บ่ต้องสนใจอีหยังเนาะ บ่ต้องย้าน บ่ต้องย้าน บ่ต้องกังวลว่ามันบ่ผ่านเนาะ มาคลิกเริ่มเลย เลือกภาษาของเจ้าแล้วก็เลือกเริ่มเลย อันนี้นี่เฮาเชื่อมไวไฟอยู่แล้วเนาะ ถ้าว่าไผมีสัญญาณก็เชื่อมอยู่แล้ว คลิกถัดไป อาจจะสิไวๆเลยเนาะ โหมดนี้มันเฮ็ดตามไปเลย เดี๋ยวมันว่าเพิ่มบัญชีแล้ว แสดงว่าผ่าน คลิกถัดไป หลังจากมาในหน้านี้ บางเครื่องมันอาจจะสิโดนๆหน่อยหนึ่งก็ต้องรอเนาะ บางเครื่องอาจจะ 5 นาที 10 นาทีก็มีบางเครื่อง เพราะว่ามันมีการอัปเดต sign in ข้อมูลต่างๆ มันบอกว่ารอแป๊บเดียว แต่ว่ามันใช้เวลาโดนเติบ ฉะนั้นข้อย ถ้าว่ามันโดนเกินไป ข้อยก็จะกดข้ามเนาะ หลังจากมันเด้งมาในหน้านี้ แสดงว่าให้มาคลิกคำว่าไว้ทีหลังเนาะ มันถามตั้งรหัสผ่าน คลิกตัวนี้ออก แล้วก็มาคลิกข้าม คลิกข้ามไปเลย มันจะขึ้นมาในหน้านี้เนาะ เห็นอยู่บ่ ปัดขึ้นมาแล้วก็มาคลิกไม่คืนค่า หรือว่า not restore เนาะ เดี๋ยวมาในนี้มันบอกสร้าง account ปัดขึ้นมา แล้วไม่มีข้าม คลิกข้ามไป ข้าม ปัดขึ้นมาอีก ถัดไป ยอมรับ ใส่หรือไว้ทีหลังก็ได้ สองอันนี้ ตัวใดก็ได้ รอถ่า มันขึ้นมาแล้วนี่ เฮียบห้อยเข้าไป เด้ อันนี้ก็สำเร็จเนาะ วิธีการปลดล็อก หรือว่าบายพาส Samsung Galaxy J2 Prime หรือว่า J2 ธรรมดา หรือว่า J5 J5 Prime เนาะ หรือว่า J1 J1 J หยังต่างๆ นานาเนาะ ถ้าว่าเจ้าเจอรุ่นอื่นๆ ที่ว่ามันบ่แม่น J2 J5 แบบข้อยเนาะ มันบ่มีปุ่มโฮม ถ้าว่าเฮ็ดแล้วบ่ผ่านก็อย่าลืมคอมเมนต์ หรือว่ากดติดตามมา หรือว่ากดแอดมาที่เพจเนาะ เผื่อเฮาว่าง เฮาจะช่วยท่านแก้ปัญหา หรือว่าเจ้าบ่ว่างบ่สะดวก เจ้าก็เข้าไปหาฮ้านเขาเนาะ หลังจากมาในนี้แล้วก็สำเร็จแล้วเนาะ บ่มีหยังแล้วก็สำเร็จปกติ คลิกลบแอปที่เฮาติดตั้งกี้นี้เนาะ คลิกค้างไว้ ถอนติดตั้ง เพราะว่าเจ้าไว้มันจะเตือนอยู่ในเทิงนี่ตลอด เห็นบ่ มันจะมีคำว่าดาวน์โหลดนี่ มันจะเตือน ลบมันทิ้งเนาะ อันนี้ก็สำเร็จเนาะ วิธีการบายพาสซัมซุงเนาะ ง่ายๆ ถ้าว่าไผเบิ่งแล้วมีประโยชน์แนวใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือว่ากดติดตามเพจ เพื่อจะได้ติดตามคลิปอื่นๆ ที่มีความรู้อื่นๆ ในครั้งต่อไปเนาะ ขอขอบใจ